พี่น้องเมื่อสุผู้สู่คนสบายดีเด้อมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาโฮดสวนผักขั้วเนาะสวนขั้วเนาะพี่น้องมาอัปเดตเนาะเพราะว่าโดนนานแล้วอาน้อยบ่ได้มาถ่ายสวนผักให้พ่อแม่พี่น้องในเขาเบิ่งเขาส้มกันเด้อว่าสวนผักอาน้อยสิมีหยังแหน่งามบ่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อมาโฮดผักเด้อพี่น้อง น้ำก็บ่แห้งปานใดพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นปลูกหมากอื้อเนาะพี่น้อง ปลูกหมากอื้อ นี่ พอได้กินผัก บ่มาก็กินผักมันพี่น้อง เพราะว่าอาน้อยชอบกินผักเนาะมักกินผัก อันนี้เป็นผักหอมป่น นี่ผักหอมน้ำพร้อมแล้วก็ ผักหอมน้ำแล้วก็ผักหอมป้อมพี่น้องผักหอมป้อม น้ำก็บ่ค่อยแห้งพอเท่าใดพี่น้อง ยืนอยู่แต่ ตากล้องยืนอยู่ฝุ่นก็ได้อยู่ไกลๆเพราะว่ามันจะเห็น อันนี้เป็นผักหอมพี่น้อง ผักหอมใบแกงใส่เขียดน้อยเนาะพี่น้องไปหาเขียดกะ เขียดกะอึดอึดพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหาก็บ่พอสิได้เขียดก็ได้ นี่เป็นผักอีตู ผักอีตูแล้วก็ดอกไม้มีใบดอกไม้พี่น้อง อาน้อยแบบบ่ได้โฮดปุ๋ยพี่น้องใส่แต่ฝุ่นคอกเพราะว่า อาน้อยแพ้ปุ๋ยพี่น้องบ่อยากกินสารบ่อยากให้มีสารเคมีเนาะพี่น้อง นี่เป็นผักหอมป่นกำลังเอาฝุ่นคอกมาถม ผักบัวพี่น้องผักบัว สายยางกับหัวตาบแหละก็ตาบอีกพี่น้องเอ้ยสายยางก็ได้ สายยางหัวสายยางคิว ตาบแล้วตาบอีกอยู่จังซั่น พอดียามมื้อแลงเนาะพอดีแดดส่องดีพี่น้อง มื้อนี้มีน้องเนยเนาะเพิ่นเป็นอัน มือกลองให้พี่น้อง มือกลองให้มื้อนี้ นี่เป็นผักหอมป่นเพราะว่าปลูกหลายเนาะอาน้อยเพื่อ
หอมลาบหอมป่น หอม หอมป่นเพิ่นงามงามเด้
โดย
อหอมป่นเพิ่นน่ะ
งามมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเอาผักหอมป่นเด้อ
มาอื้อเพิ่นก็กำลังออก
งามแท้งามว่า
หอมป่นเพิ่นโอ้ยเอาไปใส่ลาบมาแล้วหอมลาบ
โดย
คนทางใต้เขาเอิ้นว่าหอมป่นคนทางเหนือเขาเอิ้นหอมลาบ
พันกระปุ่นพี่น้องพันกระปุ่น
แม่น
แซ่บแล้วนี่หอมนี่นี่นี่ แซ่บคักนี่หอมงามคักงามนี่พี่น้องเอ้ย หอมอร่อยโอ้ยเฮ็ดจริงๆอยู่ บุญบ้านแล้วเนาะบุญบ้านแล้วผักหอมผันงามพี่น้อง อันนี้เป็นผักบัว เดี๋ยวอาน้อยสิพาอันนั้นเข้าสวนดอกไม้พร้อมเนาะ อาน้อยก็ปลูกดอกไม้พวนกำลังดอกพี่น้อง ดอกไม้แซมคันหมากเบง ต้นหมากอื้อ กินยอด อาน้อยมักกินยอด กินดอก เวลาแกงเนาะ แกงใส่เห็ดใส่อันนี้ อาน้อยมักกินพี่น้อง อันนี้หอมบัว หอมบัวก็ปลูกหลาย หอมบัว หอมป้อม ไผบ่มีมาเด้อพี่น้อง มาเอาเด้อ อาน้อยให้ฟรีเลยแหละ ถ้ามานี่ เสียค่าน้ำกะเดือนหนึ่ง 60 ปลายพันพี่น้อง 64,000 เดือนนี้ เพราะว่าอาน้อยก็ใส่หลาย ใส่น้ำหลาย อันทางดอกไม้มันก็หดน้ำประปาพร้อมพี่น้อง น้ำประปากะเดือนหนึ่ง 10 ปลายกว่าพัน 13,000 พี่น้อง น้ำประปาก็ได้
บ้านนี้ยังเป็นธรรมชาติอยู่เด้อ บ้านยังเป็นบ้านเก่า ยังเป็นบ้านไม้อยู่
โดย เป็นบ้านเก่าๆ พี่น้อง บ้านโบราณ เพราะว่าบ่มีเงินสร้างเฮือนปูนคือเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่เป็นผักหอม โอ้ย อยากเด้พี่น้องเอ้ย อยากเด้ อาน้อยก็ยังบ่มีเงินนี่ สิซื้อกระปุ้นมาพันอยู่นี่ ถึงว่าได้สิโศกสิมานนี่ สิได้อันนี้ มานคือเพื่อนซื้อกระปุ้นมาพัน หดเปียกหลายก็บ่เปียกพอเท่าใดดอกพี่น้อง เพราะว่าอาน้อยก็หดทุกมื้อทุกมื้อ บ่ได้ขาดมื้อ เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่นานงามพี่น้อง ใส่ฝุ่นคอกนี่นานขนาดเลย นานขึ้นนานงามขนาด ต้องใช้เวลาเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อันนั้นเด้ ใส่ฝุ่นคอก ปลอดสารพิษ กินกับแบบสบาย มั่นใจพี่น้อง มั่นใจเลย มั่นใจได้เลยเนาะ อันนี้ถ้าหดบ่เปียกก็ยามลมเพิ่นก็มาอันนี้เด้ โอ้ชีวิต หาครบยามลม พาเพิ่นไปส้มสวนดอกไม้บาดนี้ไป ตากล้องน้องเนยออกไปสวนดอกไม้ ไป
ปิดกล้องบ่หรือบ่ต้องปิด
ปิดก็ได้ปิดก็ได้
เอ้ยมาอัปเดตสวนดอกไม้เพิ่น ดอกดาวเรือง
งามบ่น้องเนย
ดอกดาวเรืองกำลังดอก มื้อใดวันพระก็ย่างมานี่โลดแล้ว บ่ได้ย่างไปบ่อนอื่นเด้อย่างมาเอานี่โลดดอกไม้ไปไหว้พระก็ได้ แต่งขันห้าขันสิบก็ได้
เอ้าบ่
หมู่บ้านเพิ่นก็ยังเป็นหมู่บ้านชนบทอยู่เด้อ นี่ก็ถ่ายไป ยังมีต้นพร้าว เฮือนก็ยังเป็นเฮือนไม้อยู่เนาะ บ่ค่อยมีเฮือนตึกเฮือนก่อปานใดมันก็เป็นเฮือนอัน เป็นพวกเฮือนไม้
โอ้ย ยังทุกข์ยากลำบากอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาแม่ใหญ่เพิ่นไปหากระปูหาหอยหาเขียดหากบ ไปหาขุดกระปูทุ่งไร่ทุ่งนา ไปหาสอนหูสอนอันปลาซิว มาก้อยกิน เพิ่นเอาน้ำมาแล้ว
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ต้นสวนดอกไม้นำมาหน่อยเด้อพี่น้องบ้าไก่เคีย โอ้ยข่าวข้าวเดียวหนึ่ง เสียใจเด้ว่าไก่เคีย นั่นไก่เคียห่าน อย่างเว้นไม้เหี่ยวเบิดเอ็ดเลดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นบ้านโคกเนาะหดเปียกปานใดก็บ่ แห้งคือเก่าพี่น้องเพราะว่า บ้านอันนี้เป็นบ้านโคกอาลีอาลอ โคกดอดอดอนดอนนี่ดีล้อนี่ ดอกดาวเรืองพวมกำลัง เพราะว่าใส่ เตรียมใส่เดือน 5 พี่น้อง สู่ขวัญปีใหม่เดือน 5 ดอกดาวเรือง ถ้าว่าปลูกหลายก็ได้ขายพร้อมพี่น้อง แต่ว่าอาน้อยนี่คือสิบ่ได้ขายดอก แบ่งปันพี่น้อง
<coughs>
ตายเพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ดอกไม้
ดอกไม้อันนี้อยู่อเมริกาอยู่ มีอยู่บ่วะ
ก็สิมีเบิดหั้นตั๊ว
จักเว้าเด้อ บางเทื่อนี่อเมริกาบ่ค่อยมี เห็นบ่ ผักขี้เหล็กยังบ่มี
บ้านเพิ่นบ่มีแหล้วเนาะ บ้านเพิ่นเจริญหลาย บ้านเพิ่นความเจริญหลาย บ่มีบ้านเพิ่น ในบ้านนอกเฮานี่มันมีเบิดทุกอย่าง แต่ว่าบ้านเฮามันบ่ได้ขายกันแล้ว มันมีหลายเลย เปียกอยู่บ่แล เปียกอยู่บ่แล ฟังนี่
<laughs>
ปิ่นดอกไม้ ปิ่นให้เพิ่นเบิ่งซุมนั่นนี่เด้อ ดอกไม้ สงสัยสายยางสิบ่ได้ต่อฮอดแล้วแหละ ต่อกันยากแหละสายยางพี่น้องเอ้ย สายยางกับหัว หัวกับตัด อันนี้ต่อตะพืดตะพื้อพี่น้อง อวยให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งดอกไม้ค่ะ
เจ้าหัน เจ้าหัน ข้อยก็สิเปียกอยู่ว่า นี่สิให้ข้อยไปทางใดเลยนี่ โอ้ย
เปียกก็ยังดีแหละ ซุ่มเย็นดีเนาะ
เป็นเผาก็มันก็ปลูกงามอยู่ จบด้วย จะได้จบ
จบคลิปอยู่พี่เนาะ
เล็บบ้าง เล็บแบบนี้
พี่น้องกะ อาน้อยกะสิบ่มีหยังหลายเนาะ กะขอขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่ว่าปิดน้ำให้แน่ ขอโทษขออภัย สิได้จบคลิปส่ำนี้เนาะ ไปพบไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อ บัดนี้พี่น้อง ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แน่เด้อ บัดนี้พี่น้อง เพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไป ไป บ๊ายบาย บัดนี้